สบายดีพี่น้องเบิดสุหม่องสุบ่อนอยู่ทุกๆประเทศบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศนำเนาะ มื้อนี้พบพ้อกับช่องคอมมี่ลูกชาวนาพี่น้องพาพี่พาน้องเขา ครัวพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกป่าพี่น้องเห็ดธรรมชาติ ที่มันเกิดตามฤดูกาลเนาะพี่น้อง มาพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันมื้อนี้ ก่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮามื้อนี้ก็อยู่นอกซ่านพี่น้องอยู่ครัวเนาะมาแต่ไฮ่แต่นาก็สิค่ำสิมืดแน่ เผื่อมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ขี้เตาใหญ่โพด เตาใหญ่กว่าก้นหม้อก็เลยเอาเคียงมาใส่พี่น้อง เห็ดปวกก็มีแต่การยาวๆ สำหรับเห็ดปวกก็บ่ได้หาเองดอกพี่น้องเขาจะเอามาขายให้มื้อเช้านี่ ร้านเคยในบ้านนี่แหละเพิ่นเอามาขายให้ เบิดนี่นะหาสิบพันกีบพี่น้องประมาณร้อยกว่าบาทอยากเข้าสองร้อยพุ่นละเนาะ ใส่แมงจีนูนลงไปพี่น้องเอ้ย ผักติ๋วยอดอ่อนๆงามๆ
ตั้งชั้นเหนียวอ่ะ ตั้งชั้นเหนียวอ่ะ
ฮะ
ตั้งชั้นเหนียวได้วะ
อืม
ถ้าเกิดตั้งชั้นนั่นไหนวะ ถ้าเกิดตั้งชั้นนั่นไหนวะ
เออ
ถ้า ถ้าเกิดตัวตั้งชั้นสองอันบะ
เออ
ที่เป็นไปหาแม่มันบะ
มันไปหานอนแล้ว
ที่ไปหาตอนนั้น
น้องคอมก็มาจอแจจอแจในทางหลังกล่องนี่พี่น้องเอ้ย
ที่ไปหาที่ไปหาแม่ข้างที่ไปหาแม่มัน ที่ไปหาแม่หนูอ่ะ
ต้มแกงพี่น้องขาดบ่ได้คือปลาแดกนี่ล่ะ
ที่ไปหาแม่มันบะเอาที่ไม่หาแม่มันหรอก
แม่น
นั่นแม่
เจ้าอย่าว่าเอาเป็นไรเท่าคอมข่อยค้านเว้านำเจ้าเด้
นั่นแม่มันบะนั่นแม่มันบะ
แม่มันอยู่ไส
แม่น้องนั่นแม่ก็ไฟเล่าเลยนะแม่หันอัน นั่นแม่หันนั่น
อืม
แม่เห็นนางนั้น แม่เห็นนางนั้น มันเห็นนางนั้น มันเป็นนาง
เอียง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  เอียงสินอนอยู่นี่วะ เจ้าสินอนอยู่เทิงเฮือนนี่วะมื้อนี้ฮะ อันนี้เป็นนกน้อยพอค่อมพี่น้องเพิ่นเอามาเลี้ยงเนาะ ไปเห็นในโกนไม้แล้วแม่เพิ่นออกไปหากินหั้นนะแล้วก็เห็นนกตัวเดียวนี่แหละ ก็เลยเอามาเลี้ยงใส่หัวอาหาร อยากกินละบ่ วังใดนี่ก็เกลือแล้ว อยากกินอีกละบ่
มันหนีหน้าหรอกนะ
บรรยากาศยามแลงๆอยู่บ้านเฮาเฮือนเฮาพี่น้องเอ้ยทางฝั่งลาวตอนนี้ก็ แห้งแล้งหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเห็ดปวกก็ยังออกอยู่ขนาดแห้งแล้งขนาดนี้ก็เนาะฝนบ่ตก มานี่ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วเด้ หลายคู่หลายคนก็ตกกาตกมุ้งก็ดูดน้ำดูดในเนาะบางคนบางคนก็ยังบ่ทันได้พี่น้อง จักมื้อใดละฝนเพิ่นสิโยดลงมาให้ โง่มาหาหมอเฮาพี่น้องผงนัวใส่ตามความมักพี่น้องเอ้ย ใส่ตามความมักความชอบ น่ากินบ่พี่น้อง น่ารับทานบ่คุณน่ะ ยังขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักอีตูก็จบเกมเรียบร้อย สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องแม่น้องคอมก็สิใส่ผักนางตู่ลงไป เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ยเกียมล้างมือมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อบ่สุขุสุคนสุหม่องสุบอน
กิน
ถึงถึงถึง อ่ะถามว่า
โอ้ยมีแล้วที่กันอยู่เอาตรงตั้งตรงนี้แล้ว
นี่นะ โอ้ยครับ โต
นี่แหละนี่แหละเออ
เอออ่ะ
จ่องติบข่าวจ่องไปจ่องมาอยู่พี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาสุขุสุคนเด้อ
มาเริ่มพอไปแล้ว
กินข้าวแรงแกงฮอดมื้อนี้มีแจ่วมักพริกดิบ
มาเดินยาลูกยาลาน
ต้มหน่อไม้ที่เฮ็ดไปหากระจุกกระจุยน่ะพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดปัวอีกนำ
แล้วก็แกงเห็ดปวก
นำเข้าไป พุทธนาพุตา
ลงมือก่อนพ่อแม่แล้วอยากแห้งๆ
เออกินกินกินหมดเป็นยัง
ลองดูในวัน
ไปหากินนะซองลบสามเหล่าพี่น้องเอ้ยไปขุดแมงขนุนก็ได้ใจสำเฮ็ดนี่แหละ
เพราะคุดบทบอกมันจังอยู่นี่บ่เกิดคนบ่เกิด
อืมก็ฮอดคนขุดงาน
มาไล่เป็น
โบราณ
อืม
อันแกงเฮ็ดกับบ่ได้ใส่เผ็ดดอกพี่น้องใส่มาพริกสามหน่วยย่านพ่อแม่เพิ่นเผ็ด ท่านผู้ใดเผ็ดบ่สนใจก็จ้ำแจ่วอันนี้ใส่เติม
ไม่ได้คอม
เพิ่นบ่กินเพิ่นว่ามันเผ็ด
คือบ่ปิ้งให้คนเห็น
บ่ได้ปิ้งให้ มีปิ้งไก่อยู่เด้ ให้เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะบ่กิน กินอันนั้นอิ่มแล้วติ กินนมกินสปอนซอกสปอนเซอร์ ห้ามอย่าไปหลิ้นพัดลม เฮ็ดปวกนี่สงสัยสิออกแถวเครือหวยเด้อพี่น้อง
คุณแห้ง คุณแห้งข้างวัดเนาะบ่เป็นไฟแห้ง
อืม
ผักมาบ่แห้ง
เพราะว่าแม่น้องค่อมไปตรวจสอบบอนที่เคยเอาแต่ละปีนะ ยังบ่ออกดินแข็งกุ่นๆอยู่
ขอมันหลอดแต่เช้าเช้าเอาบุญเนาะ
ต้นไม้ก็จนเหี่ยวสิอัน ตายไปแล้ว
พอจบบอลแต่ละบอลก็มี
ไปขุดแมงขนุนกับน้องแตงโมกะ ได้แมงขนุนหน่อยเดียวมีดก็เหี่ยวเพราะมีดมันงมหามีดอีกมาพออยู่กลางป่าบ่
โอ้มันไปหลักเสียงยามได้
แต่ว่าบ่ได้อัดคลิป
ที่แต่มันบ่แทงที่ที่บ่ มีก็ได้
หน่อไม้นี่ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆเป็นตาออนซ่อนคือที่เห็นในคลิปมาแหละพี่น้อง
ยังปวดอยู่พี่น้องเลย
ยังสิไปอีกอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังพันหลาบเนาะ
ไปบ้านยังอยู่ตะกอเปล่าอยู่คนไปหลายอะ
มันบ่เบิด
คนไปหลาย
บ่เบิด
บอกมันสิโป่ง
อยากไปตัวจริงเขาก็จะก็เลือกเอา
อืม คนอยู่ป่าหน่อไม้น่ะแตกสวดสวดอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้เป็นตาย้านบ่ได้เงียบได้เหงาเด้อ
อย่างแต่แข ยันลงกระดงแข
เจ้าก็บ่เฮ็ดที่เจ้าก็เป็นหนังยามนอนยามนี่ก็บ่จัก จังได๋
เราเราเห็นแต่ว่า
เราไปรดน้ำไว้แล้วเนาะ
อืม มาแตงโม ไปประตูเลยแหละ ลงไปหลายแนว
มันอยู่เนาะ
อยู่บ้านนอกคือแม่น้องค่อมนี่ก็ คืออาหารบ้านๆเนี่ยนี่แต่ว่าราคาแพงก็ได้ซื้อกินคือกันพี่น้องเอ้ยบางเทื่อหาบ่ได้ก็เนาะ มีผู้เอามาขายให้ก็ซื้อ ถือว่าช่วงที่ออกใหม่คือแนวนี้นะ ราคาแพงสุดๆเลย โลสามร้อยห้าสิบก็มี บางบ่อนเนาะบ่คอม
อืม คันเอาสองโลขึ้นไปเพิ่นก็ลดลงให้ เป็น สองสามร้อย สามร้อยอะไรลงมา
จังแล้วถามผู้ผู้ความถามไหมค่ะ
ลดให้เก้าบาทกว่า อ๋อ
ทุ่งข้าวเบาด้วย
อ๋อ
กันว่าอ่าเรื่องอาหารกับพี่น้อง ประเภทเป็นซีนเป็นหยังก็สิบ่ค่อยได้กินดอกพี่น้อง เพราะว่า กินแล้วความดันก็มักขึ้นนะ กับเฒ่าแม่เพิ่นก็มักเจ็บแข้งเจ็บขาแหน่ก็เลยบ่ค่อยได้กินซีนค่ะ
เป็นหัวคนเสียมัน
ส่วนหลายก็สิกินอาหารแบบแบบอันนั้นบ่แม่นเนื้ออะนะ
เด็กน้อยไปสอนเขาก็ได้อยู่เนาะห้องเมืองบางครั้ง
เพราะ พอเท้าดำเท้าดินเขานั่งมา
อืม
ข้าวก็ฮ้อนแจ่วก็เผ็ดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปกินลายไปแล้วก็จมโตะจมเจาะจมเจาะโอ้ย
บ่ได้กินเผ็ดแต่เฮิงลังแหละตั้งแต่อันไปกวดสุขภาพเป็นบวมตอนนั้นอันท่านหมอว่า ความดันก็ขึ้นไขลังก็อักเสบนะก็เลยลดเผ็ดลดเค็มมามามื้อนี้อดบ่ได้พี่น้องมันเห็นหน่อไม้ยอดใหญ่เกิน กำลังอันก็เลยว่าจัดเต็มที่ซะมื้อนี้ เห็นแล้วสะออนพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้แม่น้องคอมกาซีได้ ลาพี่ลาน้องไว้สำหรับก่อนเนาะฝากติดตามคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดี
ไปพี่น้อง